เหลืออีกบ่หลายครับ เพิ่นสิเอารถปั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
จ้างแต่มื้อแรกคุณเอา10คน
บ่ค่อยมีอะไรเพิ่นจ้างกันมาละ5 บาท สวัสดียามมื้อแลงครับ FC ของ BL Channel นะครับ คลิปนี้ประมาณสัก4 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ จะพาทุกคนลงไปทงสักนิดหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งเพิ่นดำไฮ่ดำนากันสักนิดหนึ่งครับ เนื่องด้วย BL สุขภาพบ่ค่อยดีปานใดครับ ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ลงทงลงทาปานใดนะครับเนาะได้โอกาสดีครับเย็นๆครับ 4 โมง5 โมงแลงครับ พา FC ทุกท่านมาที่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาของเจนี่นะครับ เจนี่หวานเย็นนะครับ หวานเย็นครับ กับหลานๆกำลังดำนาเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นสักนิดนึงครับ ว่าเพิ่นไปฮอดไสกันแล้วนะครับเนาะชาวนาเต็มขั้นนะครับ ช่วงนี้โอ้ที่นี่ใกล้สิแล้วแล้วตัวนี่แหมเหลืออีกบ่หลายครับช่วงแลงๆแล้วแต่ว่าอากาศยังแดดยังเปรี้ยงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเบียร์ขออนุญาตใส่แว่นด้วยนะครับ นี่ครับมันดำนาเนาะดำนาน่าจะมือหรือสองมือแล้วนะครับ BL บ่ได้ลงมานะครับ นี่ครับ ปัจจุบันมันต้องเฮ็ดหลายนะครับเพราะว่าเฮ็ดนาก็ขาดทุนครับขาดทุนแน่นอนบ่มีกำไรหรอกครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดมีที่มีทางอาจสิเป็นโคกหนองนาแหน่อิหยังแหน่พืชไร่สวนผสมคันนาทองคำอิหยังก็ว่าไปครับหมุนเวียนกันไปนะครับถ้าจะเฮ็ดนาอย่างเดียวครับขาดทุนอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นชาวนาก็สิหันมาเฮ็ดเฉพาะไว้กินนะครับ แล้วก็มันบ่คือสมัยก่อนครับ ใช้งัวใช้ควายไถนาซุมื้อนี้ต้องใช้รถใช้น้ำมันมีค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็พืชผลออกมาก็ราคาก็บ่เป็นดังที่ตั้งใจก็ขาดทุนครับเฮ็ดน้อยน้อยลงไปนะครับเนาะต้นทุนที่สูงขึ้นบ่ว่าอิหยังก็จ้างทุกอย่างนะครับ เริ่มจากไถนะครับ ไถเอยถอนกล้าดำนาทุกอย่างครับกว่าจะได้ไถจะแปกกว่าจะเก็บจะเกี่ยวครับ ทุนทั้งนั้นครับค่าปุ๋ยครับ เศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทยสมัยนี้ ค่าครองชีพอีกต่างหาก โอ้โห เพราะฉะนั้นบ่ต้องเฮ็ดหลายครับเฮ็ดแต่เฉพาะพอกินครับเรียบร้อยเด้อพร้อมดำเด้อเนี่ยนั่นนะครับ เพิ่นสิเอารถปั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ตอนแรกเอิ้นต่อมาก็เอิ้นไถไถไถรอบ มันขาด มานั่งเบิ่งให้กำลังใจเนาะ นั่นบ่
จ้างแต่มื้อแรกเอา10คนบ่มี
จ้างทั้งพนักงานจ้างทั้งรถมา
สิเอาหลายคนดำแล้วมื้อเดียวบ่ได้จักคน
โอ้
ไปหาอ้อมบ้านอยู่ก็บ่
คนงานหายากแล้วไผก็ยากช่วงนี้เนาะ ต้นทุนทั้งนั้นเฮ็ดนาสมัยนี้ บ่ค่อยมีอะไรเพิ่นจ้างกันมัดละ5 บาท ตอนกล้ามัดละ5 บาท เดี๋ยวเจนี่หวานเย็นจะจ้างมั่ง5 บาทครับเลขเข้ามาครับเหลือกี่ตาเหลือ2 ตาบ่ <laughs> เหลือ2 ตา โอ้ คล้องรถรัสเซียมาบ่เนี่ยฮะ คนขีปนาวุธบ่ไป หอยเชอรี่หลายๆเนาะหอยเชอรี่ กล้าก่อเขานะครับเชอรี่ครับ ทุกอย่างคือต้นทุนหมดเลยตั้งแต่การไถ ไถหุด ตกกล้าถอนกล้า ไถแปร ปั้นเฮินปั้นจังซี่นะครับ จ้างดำจ้างลกจ้างถอน จ้างทุกอย่างครับชาวนาครับแล้วก็ ต้นทุนสูงครับปัจจุบัน ถ้าจะหวังถึงกำไรนะเป็นไปได้ยากครับปุ๋ย ปีนี้แห้งสุดยอดยังแพงเลยปุ๋ยปีนี้ เห็นบ่เจ๊ ปุ๋ยจากราคา500 600ปีที่แล้วปีนี้ก็สิอยู่ประมาณ1,000กว่า ประมาณ1,100 1,200นะเจ๊เนาะ เจ๊นี่ยังบ่ใช้ก็ น่าสิมีมั่งล่ะครับต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ผลกระทบแล้วก็ต้นทุนทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้น เหนื่อยกายนะไม่เท่าไหร่นะครับแต่เหนื่อยใจนะครับเฮ็ดแล้วขาดทุนครับนี่เชอรี่หลายๆครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ ตัวน้อยๆอยู่ก็หลายนะครับเนาะ นะฮะ ไม่น่ามีแต่หอยเชอรี่ทั้งนั้นครับ แต่ยุบยิบยุบยิบนี่ผมเข้าใจว่าปลาเล็กปลาน้อยนะครับปลาซิวปลาเข็งปลา อย่างต่างๆนะครับเอา สวิงเอาเข็งมาสอนครับ นะฮะปลา น่าจะมีโตนะครับ ช่วงแรงๆครับอากาศ5 โมงครับ5 โมงกว่านิดหน่อย อากาศนี่โอ้โห บ่ธรรมดาครับ ร้อนมากๆ ไปครับบัดนี้ พาทุกคนมาเบิ่ง แค่นี้นะครับไปมือหน้ามืออื่นครับมืออื่นครับ FC ทางไหนว่างมากครับมาดำหน้าซอยทีละครับ เจนี่บ้านเย็นของเรา มืออื่นครับมืออื่น BL ว่าจะลงมาดำหน้าซอยเพิ่นนะครับเพีย ลุยขี้ตมอยู่แล้วเฮามืออื่น 1 2 3 3แล้วก็ ทั้งนั้น อีกนิดนึงนะครับก็แล้วครับ รถของชาวบ้านที่เพิ่นลงไป ดำนากันนะครับครับคลิปนี้ก็ BL พาทุกคนลงไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงเย็นๆนะครับแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ BL Channel ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ